สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องทฤษฎีบททางเรขาคณิตเกี่ยวกับวงกลมนะครับ เป็นความรู้ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ เรามาเริ่มที่โจทย์ปัญหาข้อที่หนึ่งครับ โจทย์ปัญหาข้อที่หนึ่ง กำหนดให้จุด O ในภาพในทุกภาพที่ผมแสดงนี้ครับ จุด O นี้เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับ จงหาค่าตัวแปรในแต่ละรูป ข้อหนึ่งนะครับ จงหาขนาดของมุม x มุม x ก็คือมุมนี้นะครับ เราก็ใช้ความรู้ในพื้นฐานของเรขาคณิตมาช่วยนะครับหามุม x นี้ครับนักเรียนให้นักเรียนพิจารณานะครับ สังเกตครับ A C B เป็นสามเหลี่ยมที่แนบในวงกลม เพราะฉะนั้นมุมในส่วนโค้งนี้จะมีขนาดเท่าไหร่ เก้าสิบ องศาใช่ไหมครับ ตามทฤษฎีนะครับ A C B จะมีขนาด เก้าสิบ องศานะครับ เดี๋ยวพูดง่ายว่าสามเหลี่ยม ในครึ่งวงกลม สามเหลี่ยมนะครับที่มีฐานเป็น ที่มีฐานเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ จะมีมุม เก้าสิบ องศานะฮะ ที่แนบในวงกลมนะครับ อ่าต่อไปครับแล้วก็มาพิจารณาต่อนะเมื่อเราทราบว่า มุมนี้ เก้าสิบ องศาแล้วพิจารณาสามเหลี่ยม B C D ใช่ไหมฮะ เราก็เรื่องเอาเรื่องมุมภายในสามเหลี่ยมถูกไหมครับสามมุมบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมครับมุม B เนี่ยคือหนึ่งร้อยยี่สิบไอ้มุม C คือหนึ่งร้อยยี่สิบ สามสิบบวกเก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่าเราพิจารณาต่อครับ อ่าเห็นไหมครับเก้าสิบบวกสามสิบบวกยี่สิบสามบวกมุม F เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาถูกไหมครับ เหตุผลก็สามเหลี่ยม B C D มีมุมภายในรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ฉะนั้นนักเรียนก็แก้สมการหาค่า x มุม x มา ก็ได้มุม x เท่ากับสามสิบเจ็ดองศา มุม x นี้ได้สามสิบเจ็ดองศา โอเคไหมครับ อ่า ข้อต่อไปครับ ต่อไปหาขนาดของมุม y อ่าเราทราบนี้ได้สามได้เก้าสิบมุม x ได้สามสิบเจ็ดนะฮะ เราจะหามุม y ตัวนี้เราใช้เรื่องอะไรฮะ เรื่องของสามเหลี่ยมครับมุมภายนอกที่เกิดขึ้นที่ต่อด้านใดหนึ่งออกไปนะครับจะเท่ากับผลบวกมุมภายในที่ตรงข้ามนะครับ หรือไม่ใช่มุมประชิดนะครับ เพราะฉะนั้น y จะเท่ากับยี่สิบสามบวกสามสิบองศานะครับ y มุม y นะครับ นะฮะมุม y เท่ากับยี่สิบสามองศาบวกสามสิบองศาเหตุผลครับให้มันชัดเจนขึ้น ขนาดของมุมภายนอกของรูปสามเหลี่ยมใดๆจะเท่ากับผลบวกของขนาดมุมภายใน ที่ไม่ใช่มุมประชิดนะครับคือมุมนี้ไม่ใช่มุมชิดนี้ไม่ใช่เอามุมนี้ยี่สิบสามบวกสามสิบนั่นเองนะครับคำตอบก็ได้ห้าสิบสาม ห้าสิบสามองศา โอเคไหมครับอ่า เดี๋ยวเราไปข้อต่อไปครับ จบปัญหาข้อที่สอง ให้ความยาวด้าน เอ บี ส่วนเส้นตรง เอ บี ขานส่วนตรง ดี ซี เห็นไหมครับ จงหาขนาดของมุม x กับมุม y แล้วก็เริ่มต่อครับ อ่าเราจะเริ่มหาขนาดของมุม x ก่อนครับ ก็ใช้ความรู้เดิมนะครับ ตรงมุม D เนี่ย เอ ดี บี จะมีขนาด เก้าสิบ องศานะครับ นะมุม เอ ดี บี เก้าสิบ องศา เหตุผลมุมในครึ่งวงกลมจะมีขนาด เก้าสิบ องศานะครับ มาใส่ให้นักเรียนเห็นชัดเจนขึ้นตรงนี้ เก้าสิบ เห็นไหมครับ หันมุม x ก็ง่ายเลยครับ ก็คือ เก้าสิบ บวก ยี่สิบห้า บวก x เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะครับ เหตุผลก็เพราะว่าผลบวกมุมภายในรูปสามเหลี่ยมจะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ก็คือสามเหลี่ยมนี้ครับ เอ ดี บี นั่นเอง เราแก้สมการหา x นะ x ก็ได้ หกสิบห้า องศา เห็นไหมครับ มุม x ได้ หกสิบห้า องศา อ่า ต่อไปหาค่ามุม y อันนี้แก้มุม y นะครับ ผิดนะฮะ มุม y มุม y นะ อันนี้ได้ เก้าสิบ นี่ หกสิบห้า หามุม y นะครับ เราใช้ความรู้เส้นขนานมาช่วยนะครับ อ่า เราก็เริ่มดูครับ บี ดี ซี มีขนาด ยี่สิบห้า องศา บี ดี ซี มุมเนี้ยมี ยี่สิบห้า องศา เหตุผลเพราะว่า เส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่คู่ขนานกันแล้ว มุมแยกที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเท่ากัน อันนี้คือเส้นขนานนะครับ เส้นขนานขนาน นี่คือเส้นตัด ถ้ามุมแยกที่เกิดขึ้น มุมเนี้ย ยี่สิบห้า องศา เท่ากับมุมนี้ มุม D เนี่ย ยี่สิบห้า องศา นะครับ อ่า ต่อไปใช้ความรู้ต่อไปครับ มุม บี ซี ดี บี ซี ดี มุมเนี้ยบวกกับมุมนี้ มุม A ตรงเนี้ยจะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เหตุผลเพราะว่าผลบวกของขนาดมุมตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลมจะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ก็คือมุมนี้ หกสิบห้า บวกมุม C เนี่ยต้องบวกได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะฉะนั้นเนี่ยแก้สมการมุมที่ได้ก็ บี ซี ดี บี ซี ดี มีขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า องศา ถูกไหมครับ เมื่อนักเรียนทราบว่านี้ หนึ่งร้อยสิบห้า องศา อันนี้ ยี่สิบห้า องศา นักเรียนก็หามุม y ได้แล้วครับ ถูกไหมครับ ใช้คุณสมบัติของมุมภายในรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มุม y มุมนี้บวก หนึ่งร้อยสิบห้า บวก ยี่สิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เหตุผลนะครับ ต่อไปนักเรียนแก้สมการหาค่ามุม y มุม y เท่ากับ สี่สิบ องศา เห็นไหมฮะ มุม y ได้ครับ สี่สิบ องศา โอเคไหมครับ อ่า ข้อต่อไปครับ จบปัญหาข้อที่สามครับ อ่า เราจะหาข้อนี้เราจะหาค่ามุม y ก่อน มุม y ตรงนี้นะครับ อ่า เราใช้ความ อ่า เราเริ่มก่อน นั่นเห็นมุมชิดไหมครับ นะฮะ A B C เป็นมุมชิดกับ D B C สองมุมนี้บวกกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะฮะ แล้วก็เอาเอาหลักการนี้มาใช้ เอ บี ซี เอ บี ซี เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบลบหกสิบสอง มันก็คือมุมชิดนั่นเองก็ตรงนี้ครับ มุมชิด อ่าจะหามุมนี้มุมนี้ได้อะไรก็คือหนึ่งร้อยสิบแปดองศา ถูกไหมครับ หนึ่งร้อยสิบแปดองศา ทันไหมครับก็เกิดจากหนึ่งร้อยแปดสิบลบหกสิบสองได้หนึ่งร้อยสิบแปดองศา ต่อไปเราใช้คุณสมบัติของ เอ โอ ซี เอ โอ ซี คือมุมที่จุดศูนย์กลางแต่รองรับบนฐานโค้ง เอ ซี ใหญ่นี้ถูกไหมฮะ เอ ซี ใหญ่นี้ จะมีขนาดเป็นสองเท่าของมุมในส่วนโค้ง ตรงนี้ถูกไหมครับถูกไหมครับส่วนโค้ง เอ บี ซี เพราะรองรับบนฐานโค้ง เอ ซี ใหญ่เหมือนกัน นั่นเองจับที่ฐานโค้งนะครับ มุมเนี้ย เอ บี ซี มีขนาดหนึ่งร้อยสิบแปดองศาอยู่บนฐานโค้ง เอ ซี ใหญ่ ส่วนมุม O มุมที่จุดศูนย์กลางเราดูด้านนี้ครับด้านที่เป็นฐานโค้ง เอ ซี ใหญ่ก็คือมุมกลับนั่นเองนะมุมกลับ มุมนี้ มีขนาดเป็นสองเท่านั่นเลยเก้าร้อยสิบแปดคูณด้วยสอง นะฮะได้สองร้อยสามสิบหกเหตุผลก็มุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลม บนฐานโค้ง เอ ซี ใหญ่จะมีขนาดเป็นสองเท่าของมุม เอ บี ซี โอเคนะครับ ต่อไปนักเรียนหาค่ามุมมุม y ครับ มุม y ก็คือตรงนี้เราทราบว่ามุมใน รอบจุดศูนย์กลางวงกลมนี่มีก็มีขนาดสามร้อยหกสิบองศาถูกไหมครับนั่นเองก็สามร้อยหกสิบองศาตั้งลบค่าลบออกมาลบสองร้อยสามสิบหกก็ได้มุม y ออกมา ทันไหมครับ อ่าเพราะมุม y ได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่องศาเหตุผลว่ามุมรอบจุดศูนย์กลางวงกลมมีขนาดสามร้อยหกสิบองศา นั่นเองก็สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบองศาตั้งลบได้สองร้อยสามสิบหกคำตอบได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โอเคนะครับ ต่อไปหาขนาดของมุม x เราทราบมุม y แล้วอันนี้ห้าสิบสามมีหนึ่งร้อยสิบแปดแล้วก็ใช้คุณสมบัติของ มุมภายในของสี่เหลี่ยมถูกไหมรวมกันได้สามร้อยหกสิบองศานั่นเองก็มาใช้ได้เลย A B C A B C ก็คือหนึ่งร้อยสิบแปด บวกห้าสิบสาม บวกมุม x บวกมุม y เท่ากับสามร้อยหกสิบองศานั่นแทน A B C ด้วยหนึ่งร้อยสิบแปดองศาเข้าไป นะครับ หามุม x ที่ได้ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับหกสิบห้าองศานั่นเองแก้สมการเนาะ นะครับโอเคนะครับคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับตรงนี้นะ อ่าข้อต่อไปครับ โจทย์ปัญหาข้อที่สี่ เราจะหามุม x ก่อนนะครับมุม x มุมนี้นะมุม x อ่าเราก็จะเริ่มใช้ความรู้ครับ มุม เอ ดี ซี เอ ดี ซี เอ ดี ซี ถูกไหมครับเป็นมุมในครึ่งวงกลมถูกไหมครับเพราะว่า เอ ซี นี่เป็นเส้นเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางวงกลมเพราะมุม D ใหญ่เนี่ยตรงนี้นะครับมุมนี้ จะมีขนาดเป็นเก้าสิบองศาถูกไหมครับเก้าสิบองศา พอเราจะหามุม x ได้เลยถูกไหมครับมุม x เราก็ทราบว่านี่หกสิบห้าอันนี้บวกเก้าสิบอันนี้บวก x เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมครับ อ่า เห็นไหมฮะหกสิบห้า บวกเก้าสิบบวก x เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานักเรียนแก้สมการหาค่า x ถูกไหมครับ มุม x ที่ได้คือยี่สิบห้าองศาทันไหมครับ นะ ต่อไปเราหาขนาดมุม y มุม y คือมุมนี้อ่า นักเรียนใช้ความรู้เรื่องมุมตรงข้ามถูกไหมมุม y นี่เท่ากับมุมนี้มุม e นี่ ดี อี ซี มุมตรงข้ามต้องต้องมีขนาดเท่ากันถูกไหมครับ ให้มุม y เท่ากับมุม ดี อี ซี นะฮะ เราทราบว่ามุมภายในสามเหลี่ยมรวมได้ร้อยแปดสิบองศานั่นเองก็มาบวกกันถูกไหมครับ สี่สิบสองบวก ดี อี ซี บวก x เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาคราวนี้ x มีค่ายี่สิบห้าองศานะฮะนั่นเองแก้สมการหาค่ามุม ดี อี ซี พัน ดี อี ซี ได้หนึ่งร้อยสิบสามองศาคราวนี้ ดี อี ซี มันก็เท่ากับมุม y ก็ตอบว่ามุม y เท่ากับหนึ่งร้อยสิบสามองศา ทันไหมครับได้นะฮะ อ่าข้อต่อไปครับ โจทย์ปัญหาข้อที่ห้า จงหาขนาดมุม x อ่า จากมุม x ก่อนนะครับ เราก็ทราบแล้วฮะมุม A เนี่ย มุมในส่วนโค้งวงกลมกลางสี่สิบแปดองศารองรับบนฐานโค้ง บี ซี เล็กตรงนี้ ถ้ามุมที่จุดเส้นกลางตรงนี้ต้องโตเป็นสองเท่าถูกไหมครับอ่านั่นเรียกหา เห็นไหมฮะ กูใส่มันเห็นนะใหญ่ เพราะ บี โอ ซี บี โอ ซี เนี่ยมีขนาดเป็นสองเท่าก็สองคูณสี่แปดคูณเก้าได้เก้าสิบหกองศาถ้ามุมนี้มีขนาดเก้าสิบหกองศา อ่าต่อไปครับ ทันฮะนี่เหตุผลครับมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมฐานโค้ง บี ซี เล็กจะมีขนาดเป็นสองเท่าของมุม บี เอ ซี นะ ต่อไปสามเหลี่ยม B บี โอ ซี เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะว่ารัศมีวงกลม บี โอ กับ โอ ซี ต้องมีขนาดเท่ากัน เมื่อไม่เมื่อด้านสองด้านที่เท่ากันถูกไหมครับก็เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองถ้ามุมที่ฐานต้องเท่ากัน มุมนี้กลาง x มุมนี้ก็ต้องกลาง x ด้วยนะครับ หัน x บวก x บวกเก้าสิบหก เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ หันเนี่ยแก้สมการหาค่า x x ก็ได้สี่สิบสององศาถูกไหมครับ x บวก x ได้ สอง เอ็กซ์ นะย้ายเก้าสิบหกไปลบถูกไหมครับหัน x เท่ากับสี่สิบสององศา ต่อไปเราหาขนาดมุม y มุม y คือมุมตรงนี้ถูกไหมครับ เราก็เริ่ม อ่า เราใช้ความรู้ของเรื่องสามเหลี่ยมใหญ่ครับ สามเหลี่ยมนะครับ มุมสี่สิบแปด บวกมุม y บวกมุมสี่สิบสอง บวกมุมสี่สิบสอง บวกมุมหก มุมยี่สิบ ตัวนี้สี่สิบสองบวกยี่สิบเป็นได้หกสิบสองนะได้หกสิบสองนะครับ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะฮะ มุมในสามเหลี่ยม เอ บี ซี เอ บี ซี มีขนาดลงมาได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา นั่นเนี่ยแก้สมการหาค่า y y ก็ตอบเท่าไหร่ครับ ยี่สิบแปด องศา มุม y ได้ ยี่สิบแปด องศา โอเคนะครับ ข้อต่อไปครับ โจทย์ปัญหาข้อที่หก อ่าเราจะหาค่ามุม x ก่อนนะครับ มุม x แล้วก็เริ่ม A B C A B C เป็นมุมในครึ่งวงกลมถูกไหมครับ เหมือนครึ่งวงกลม เพราะว่า เอ ซี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางเห็นไหมฮะพันมุม B ตัวเนี้ย จะมีขนาดเก้าสิบองศา อ่า คนดูเอาใส่ให้เห็นชัดเจนนะ เก้าสิบองศาเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหามุม มุม x ได้นะครับ มองเป็นมองไปเลยครับ มองเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ครับ A B E นะ A B E ก็เป็นเท่าไหร่ครับ ฮะ ยี่สิบบวก x ยี่สิบบวก x บวกเก้าสิบ บวกสี่สิบ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหม สามเหลี่ยม A B E ดูสามเหลี่ยมใหญ่นะครับ ถ้าเนี่ยแก้สมการหาค่า x นะครับ ก็ได้ยี่สิบแปดองศา x ก็ยี่สิบแปดองศานะครับ ต่อไปไปหาค่ามุม y มุม y คือมุมนี้ถูกไหมครับ นักเรียนเห็นฐานโค้ง ดี ซี เล็กไหมครับ รองรับมุม B นี้ มุม y นี้ และก็รองรับมุม x นี้ถูกไหมครับ อ่า อันนี้ก็เห็นไหมฮะ มุม y กับมุม x ต้องเข้ากัน เหตุผลเพราะอะไรครับ มุมที่อยู่ในส่วนโค้งของวงกลมเดียวกัน จะมีขนาดเท่ากัน นะครับ เพราะ ฐานโค้งเราดูที่ฐานโค้ง ซี ดี เล็กนะฮะ ฐานโค้งเล็กนี่นะ มุมในส่วนโค้งจะเท่ากัน y กับ x จะเท่ากัน แล้วข้อนี้ก็ตอบ y เท่ากับยี่สิบแปดองศา โอเคไหมครับ นักเรียนพอทราบแนวทางนะครับ คุณที่พอขอนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ